เรื่องหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากปัญหาปัญหาหนึ่ง คือต่างจังหวัด
ครับ
พี่ๆน้องๆเราที่เป็นชาวนาเนี่ย
ครับ
บางทีเอา ข้าวมาตากที่ถนน
อ่าถูกบางราย เอาตอกตะปู ตามแนวขอบสิฮะเออ
แต่ทีเนี้ยมันเกิดเรื่องว่าคนต่างถิ่นถ้าเกิดขับรถไปแล้วก็ไม่ทันเห็นก็จะไปเกิดอุบัติเหตุ
ถูก
แล้วทีเนี้ยมันเกิดทั้ง ของเสียหายรถพัง
ครับ อืม
คนเจ็บคนตาย
ครับ
จากอุบัติเหตุที่ไปขับ ไปโดนข้าวที่ ตากอยู่บ้างอะไรบ้างคือจากปัญหาตั้งต้นนี้ครับ กองทัพเองเนี่ย ทหารเขาก็เลยตัดสินใจเปิด หน่วยทหารเพื่อให้ ชาวนาสามารถที่จะ เอาข้าวเปลือกไปตากข้างในได้เลยนะ
โอ้ดีเลยฮะ
นี่ก็ตั้งต้นมาเข้าใจว่าน่าจะนำร่อง เพราะเมื่อวานนี้รองโฆษกของกองทัพบกนะครับออกมาบอกว่าปัญหาที่ชาวนาเอาข้าวเปลือกมาตาก บนถนนเนี่ย สาเหตุเกิดจากว่าน้ำท่วมหลายจังหวัด
ครับ
ก็ส่งผล ให้กับชาวนาเองก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าว พอกลายมาเป็นข้าวเปลือกเสร็จมันเปียกก็ต้องเอามาตากเพื่อไล่ความชื้น
ถูก
ปัญหาคือลานตากมันไม่พอ ก็เลยเอามาตากบนถนน ตรงนี้ ทหารก็พยายามอยากจะเข้าไปช่วย ผู้บัญชาการทหารบก พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ท่านก็ห่วงใยชาวนามา ก็เลยว่าชาวนาทั่วประเทศสามารถเอาข้าวเปลือกไปตากในค่ายทหารได้เลย
โอ้เยี่ยมเลยฮะ
เนี่ย ก็ส่วนหนึ่งป้องกันข้าวเปลือกท่านเสียหายด้วย ขายข้าวพอมันไม่มีความชื้น ราคาก็ดีตามไป ซึ่งรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ชี้แจงว่าที่ผ่านมากองทัพก็พยายามส่งทหารเข้าไปช่วยพี่น้องชาวนา ในหลายส่วน
ครับ
ไปช่วย ลงแขกเกี่ยวข้าว
อืม
พื้นที่ที่น้ำท่วมก็ต้องรีบเกี่ยวกันเข้ามาก่อนที่มันจะเน่าใช่ไหม
ครับ
ประสานไปที่หน่วยทหาร ที่มีโรงสีก็ช่วยกัน รับซื้อข้าวเปลือกจากชาวนามาก็ช่วยบรรเทาส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าดีอีกเหมือนกัน ทหารช่วยรอบนี้ ก็ถือว่าเป็นการนำร่องคุณสงกรานต์
ถูกครับเป็นตัวอย่างเลยฮะ
คือถึงจะไม่ได้ช่วยครอบคลุมทั้งหมดอะแต่ว่าหน่วยทหารทั่วประเทศก็เยอะ
ครับ
ก็นำร่องไปก่อน ใช่ไหมแต่เข้าใจว่าถ้าเกิดชาวนาคนไหน
ครับ
อยู่ไกลจากพื้นที่หน่วยทหารจะให้เขาหอบข้าวเปลือกไปตากที่หน่วยทหารมันก็เป็นภาระเขาอะ
ไก่ ถูกจริงๆแล้วส่วนราชการต่างๆก็สามารถกระทำได้แม้กระทั่งสถานที่เช่นวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ย
ได้หมดเลยฮะ
ตรงนั้นคือสำคัญที่สุด
ถูก
คือหน่วยทหารนำร่องไปก็ถือว่าดีละนำร่องไปแต่ถ้าเกิดหน่วยราชการหรือวัดทุกที่เลย
ครับ อาพร้อมใจกัน
อ่า ก็ช่วยกันอันเนี้ยใกล้ที่ไหนก็ตากที่นั่น
ถูก
อันนี้ก็จะช่วยได้มากขึ้นนะ